นี่นะครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Soundless นะครับวันนี้นะครับลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่ายางเดิมลูกค้าเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับนี่เลยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะแบนลงไปนะครับ ทำให้ไม่สามารถปิดได้สนิทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเทียบกับของทางร้านเลยครับของทางร้านก็ทางนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นนวมเล็กนะครับมันจะหนาขึ้นมาอีกนะครับจะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับแล้วก็มีรูนี่ด้วยนะครับทำให้ระบายลมออกนะครับจะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบได้เลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับอันนี้จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับเดี๋ยวลองดึงดูเลยนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบดึงกระดาษดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่ามันไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับสามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless ได้เลยนะครับ